งั้นงั้นงั้น
อร่อยปะคะ แซ่บปะคะ อ่ะภาษาไทยสิลูก อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
อ่ะภาษาอีสานสิลูก
อืม
แซ่บหลายค่ะ แซ่บอีหล
บะบี
ี สวัสดีครับ
สวัสดีครับมันแม่แม่
คุณแม่ลูก
คุณแม่
สบายดีปะครับ
สบายดีครับ
เฮ็ดหยังครับ
เจ็บเกมครับ
อ่าทำอะไรครับ
น้องผมกินแอปเปิ้ล
น้องโฟนกินแอปเปิลครับ
สีแดง
สีแดงอ่ะนั่งดีๆ ยืนดีๆลูก
อร่อยค่ะ
ฮะ อร่อยจริงเหรอลูก แซ่บปะคะ
บะบี
โอ้แซ่บอีหลีค่ะ วันนี้นะคะพาเด็กๆมาออกกำลังกายนะคะ
Soll man weitergehen?
น้องอันดายังไม่อิ่มเลย ยังไม่ต้องไปนะลูกนะนั่งก่อนนะคะ
Mama, guck.
ให้หมอมัน เออพี่โฟลี่ดื่มน้ำหนูจะดื่มได้ไหมคะ ไม่ดื่มค่ะ อืม อืม น้ำลูก พี่โฟลี่เทน้ำ ค่ะ พี่โฟลี่เทน้ำ อ่ะ อันดาคอม หนึ่ง สอง สาม
สี
สี่
่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
Angry.
ช่วยด้วย
Einer nach geradeaus weg. Schnell.
ช่วยด้วย อ่ะ
Oh ja.
น้องอันดาไก่อยู่ไหนคะ ไก่อยู่ไหนคะ ไก่ ไก่หนูหล่นค่ะ กรุณาเก็บเอาไปด้วย อ่ะน้องอันดาเป็นอะไรคะ อะไรติดจมูกอ่ะ เหลืองเหลืองเลยนะ เฮ้ยหนูทำอะไรคะ โอ้ยไปแคะจมูกทำไมคะ หนูทำอะไรลูก เอาดอกไม้ไปไหนเมื่อกี้เห็นดมดอกไม้อยู่ไม่ใช่เหรอคะ ฮะติดอะไรคะ จมูกติดอะไรคะเมื่อกี้นี้ อะไรติดจมูกคะสีเหลืองเหลือง อ๋อดอกไม้ โอ้ยไม่เอาไปเล่นตรงนั้นนะลูก ช่วงนี้ดอกไม้ออกดอก อ๋อไม่ต้องดมเยอะค่ะ ดมแล้วจนจมูกเหลืองเลยเนี่ย โอ้ยเอามาให้หมาม้าดมหมาม้าแพ้เกสรดอกไม้ลูก ว้าย <laughs> มาม่าดมไม่ไหวหรอกลูกมาม่าแพ้ อ้าวเด็กๆเด็กๆภาษาไทยนิดหน่อยค่ะ น้องโฟม น้องโฟมชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ไทยมันครับ
อะไรไทยเยอรมันครับ
ครับอาณาเจ้ายา
ผิดแล้วลูก ตอบคำถามผิดแล้ว น้องโฟมชื่ออะไรครับ
ไทยเยอรมันครับ
มาม่าไม่ได้ถามว่าน้องโฟมเป็นลูกครึ่งอะไรครับ
เลิกขึ้น โบเรียนจีมอนครับ
น้องโฟมชื่ออะไรนะคะ ชื่ออะไรลูก
ชื่อเด็กชายโบเรียนจีมอนครับ
น้องโฟมชอบกินอะไรครับ
น้องผม ชอบกิน
ชอบกินอะไรครับ
กิน
อ้าว
ขนม
อ่า ชอบกินขนม อ้าว แล้ว แล้วน้องโฟมชอบกินน้ำเอ้ย ชอบดื่มน้ำอะไรครับ
ชอบดื่มน้ำโคลา
อ่า โหล่า น้ำโค้กครับภาษาไทย
น้ำโค้ก
อ่ะน้ำอะไรอีกลูก
กับ ฟันต้ากับเอ็กซูมิก
เอ้ย กับพี่ซูมิกไม่ใช่แล้ว โฟมน้องโฟมกินอะไรครับ
น้องผมกินแอปเปิ้ล
พูดเพราะๆครับ
แล้วผมกินแอปเปิ้ลสีแดงครับ
อ่าแอปเปิ้ลสีแดงครับ สีแดงกับสีเขียวชอบอะไรครับ
น้องผมชอบ แอปเปิ้ลสีเขียวกับ แอปเปิ้ลสีแดง พุกกี้พุกกี้อันดับมันพุกกี้
เอ่อแอปเปิ้ลสีแดง
อันดับโอ้ย
น้องอันดาท่องกอไก่ได้ไหมคะ อ่ะท่องกอไก่สิคะ รอลุ้นอยู่นะเนี่ย ก็เอ้ยกอไก่สิลูก ดูหน้าคนดื้อนะคะ ให้ท่องกอไก่ดูทำหน้า อืม โอ้ อ่าลูกๆอยากกลับบ้านกันแล้วนะคะ เกือบสองชั่วโมงแล้ว พี่โฟลี่ไปทางโน้นแล้วค่ะ อ่าลูก เวลาขี่ให้ระวังนะคะลูก ขี่ลงอย่างเร็ว ทำเป็นเซียน ตัวแค่เนี้ย ปะ
Mama Hund.
อืม หมาค่ะ สุนัข
หมา
อืม หมาเหรอ พี่โฟลี่ อยู่ไหนเนี่ย พี่โฟลี่ไปไหนคะเนี่ย อ๋อ พี่โฟลี่อยู่โน่น น้องอันดาเจ็บเข่าไหมลูก
Ja.
เราต้องระวังนะคะ เดี๋ยวไปบอกป๊าป๊าน้องอันดาเป็นไรลูก น้องอันดาล้ม
อันนี้
อืม เจ็บเข่าค่ะ
เจ็บเข่าค่ะ
อืม
อันนี้เย็น
อืม อันดาร้องไห้ไหมลูก เมื่อกี้น้องอันดาร้องไห้ไหมคะ
เด
แล้วไหนคนร้องไห้หน้าตาเป็นยังไง โอ้โห ร้องไห้ โอ้โห น่าสงสารจังเลย เดี๋ยวมาม่าพาขับรถกลับบ้านแล้วนะลูกนะ ทำอะไรคะ ฮะทำอะไรคะ คืออะไรลูก
ทำไม
ดอกไม้ ดอกไม้เอามาทำอะไรคะ เอามาให้มาม่าเหรอคะ โอ้ยดมแต่ดอกไม้นะคะดู โอ้ย
ปาก
อืม โอ้ยมาม่าก็แพ้ละอองเกสรดอกไม้ลูก มาม่าก็แพ้ละอองเกสรดอกไม้จะมาให้แต่มาม่าดม โอ้ยจมูกเหลืองหมดแล้ว
จุ่ม
ไม่ดมแล้วค่ะ ไปะ
อ้าว
อ่ามาม่าไม่ดมแล้วค่ะมาม่าไม่ดมแล้วค่ะ
ทำไม
โอ้ยไม่เข้าไปลูกไม่เข้าไป เดินออกมาถนนค่ะ ถนนถนน ออกมาถนนค่ะ ค่ะ ไม่ไปเดินในทุ่งหญ้านะลูกนะ อันดาเป็นไรคะ เป็นอะไรห้องไห้ จะกลับบ้านนะคะ ลูกสาวมีแบบลีลามากเลยนะคะ ไม่ยอมกลับสักทีนะคะ พี่ไปถึงไหนแล้วไม่รู้เนี่ย อ๋อ พี่โฟริยานอยู่นู่นเหรอคะ ไหนดูซิ พี่โฟริยานมาแล้ว โอ้ ชิว
Mama, warum warst du hier zu lange und machst
ก็น้องอันดาไม่ไปสักทีไงลูกมาม่าก็รออยู่ค่ะ อ่ะพี่โฟลี่ช่วยน้องไป เอาปุกกี้ไปเก็บ
Laufen. Ich will packen.
ไม่งั้นน้องก็ไม่กลับสักทีลูก
Und dann mach ein Rennen, okay? Drei, zwei, eins, los!
อ่าไปไป น้องอันดาวิ่งไหมคะ น้องอันดาวิ่งเป็นไหมคะ อ่าอันดาวิ่งแล้วค่ะ อ๋อเหยาะแยะเหยาะแยะ โอ้ยพระจันทร์อะไรจะมาอยู่ตอนนี้ลูกอันนี้มันกลางวันอยู่ค่ะ ไหนคะ มามามองไม่เห็นลูก อ๋อ Wolke ภาษาไทยเมฆลูกก้อนเมฆ ค่ะก้อนเมฆค่ะ ไหนละลูก มันคืออะไรคะ นกหรือเปล่าลูกนกบิน อืมป่ะ ลูกสาวถามนู่นถามนี่ดีนะคะ อ่ะทำอะไรล่ะลูก ป่ะอันดา ป่ะหนูทำอะไรคะ หนูจะวิดพื้นเหรอลูก หนูจะวิดพื้นเหรอคะ อ่ะหนึ่งสองสามเอาออกกำลังกายค่ะ หนึ่งสองสามออกกำลังกายค่ะ หนึ่งสองสามเอาไม่วิดพื้นอ่ะโยกซ้าย โยกขวา โยกซ้าย โยกขวา โยกซ้าย
Ready? Go! Auf schnell!
อ้าว ใครจะชนะ อ้าว ใครจะชนะ ไปที่รถเลยค่ะ อ้าวน้องโฟมกับน้องอันดาน้องอันดาไม่ถอดรองเท้านะครับ
Kalt! Ist mir egal, Anders. Du.
น้องอันดาหนาวเหรอคะ
Ja!
มาหนาวแล้วก็ขึ้นรถค่ะ
Ja!
อ้าวหนาวจะมาใส่หมวกอะไรล่ะลูกเอาหมวกลงค่ะ
Nein!
พี่โฟม ป้าขึ้นรถครับ
What you What you use? What you use? Nicht?
อ่ะเร็วๆช่วยน้องครับ อ่า อ่ะยกดีๆนะครับเรายกดีๆลูก
Ja.
โอเค
Nein, aber nein.
ไม่ไปเล่นนะคะอันดาขึ้นรถค่ะพี่โฟลี่
Und da kommt noch ein
ไอ้นี่แล้วนะลูกขึ้นรถค่ะ ขึ้นรถ
rein mit dir. In dem Ba- Flugzeug. Einsteigen in ein Flugzeug.
ไปขึ้นรถค่ะขึ้นรถ
Ja, wir steigen auf ein.
กลับบ้านค่ะกลับ บ้าน
Fliegen auf einen
บ้านอยู่แค่คืบ
Flugzeug. Wir fliegen nach Deutschland zurück. Nach Hause.
อืม อ่าเด็กๆสองคนขึ้นรถแล้วเรียบร้อย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อนวิดีโอนี้
Kika!
สวัสดีค่ะ หอมดอกไม้จมูกเหลืองหมดเลยลูกสาว
Alle Flugzeug.
อย่าฟุกซอยเครื่องบินหลกจูฟุกซอยอ่ะสวัสดีครับพี่โฟม
สวัสดีครับ
น้องโฟม
น้องผม
น้องโฟมจะไปไหนครับ
น้องผมผมจากกลางกระบานครับ
อืม
อันน่ะเอา
บายบายกันลูก
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย